สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับอาร์ตสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้นะครับก็จัดกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า โตโยต้า ยาริส เอทีฟ นะครับผมนะนะครับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับคุณพี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่เป็นไงครับออกรถกับทางเรานะครับมีความง่ายมีความยากไหมครับผม
ค่ะ ออกง่ายมากค่ะ
ครับผมเอกสารใช้เวลากี่วันครับพี่
เออไม่นานค่ะ
ไม่นานใช่ไหมครับครับแล้วก็มีเงื่อนไขพิเศษด้วยใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับผม มีขับฟรี
มีเอ่อ
เก้าสิบวันใช่ไหมครับแล้วก็ผ่อนปีแรกนะครับผม เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่นะนะครับสำหรับ โตโยต้า ยาริสคันนี้สวยๆเลยนะพี่ครับขออนุญาตนะครับพี่คนออกประกอบอาชีพอะไรครับ
เอ่อทำนา
ทำนาเกษตรกรก็ออกได้นะครับผมนะนะครับสำหรับเจ้า โตโยต้า ยาริส เอทีฟ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับนะครับก็ครับขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจสามเหลี่ยมออโต้นะครับพี่นะครับก็ขอให้
ค่ะ
รถคันนี้นะครับนำพาที่ไปในทุกแห่งหนนะครับผมก็ขอให้มีความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับนี่ก็คือบรรยากาศส่งมอบรถนะครับผมขอบคุณมากครับคุณพ่อนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ก็นะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะครับผมคันนี้นะครับได้ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับแล้วก็ผ่อนปีแรกอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่า สิบสอง เดือนแรก เจ็ดพัน บาทนะครับผมนะสำหรับ โตโยต้า ยาริส เอ สิบ คันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับทักเข้ามาเลยนะครับผมหรือว่าโทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม สาม เจ็ด ห้า สี่ สี่ นะครับนะครับผมนะครับ รถดีๆอย่างนี้รถรถสวยๆอย่างนี้นะครับมีที่สามเหลี่ยมออโต้นะครับผมนะครับนะสำหรับโปรโมชั่นดีๆก็ฝากคุณพี่คุณน้องนะครับหรือว่าใครก็ตามที่เห็นคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับคน คนซื้อได้หนึ่งแสนคนพามาได้หนึ่งหมื่นนะครับผมนะครับแล้วเจอกัน